กะว่าจะเอาสัก ถึงหมื่นอ่ะนั่นก็ถึงแสนไปเลยท่านผู้ชม big win แตกเหรอ โอ้โหแล้ว big win แตกอีกหนึ่งรอบครับผมโอ้โหแล้ว big win แตกเป็นรอบที่3ครับผม
คำเตือนวิดีโอจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมเฮียวีโต้จากช่องนักปั่นอิตาลีกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Joker madnes กันครับผมวันนี้ท่านผู้ชมครับผมมีงบประมาณอยู่ที่ 1,782 บาทนั่นเองท่านผู้ชมฮะมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเล่นได้ถึงไหนฮะเราจะ ปั่นแบบสุดขึ้นสุดหรือว่าลงสุดกันแน่ท่านผู้ชมครับ เราไม่พูดมากครับผมจะปรับ bet ไปที่สักประมาณ สัก30 บาทก่อนแล้วกันครับท่านผู้ชมฮะแล้วเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างครับผมโอเคเราจะกดไปเลยฮะตอนนี้ แป๊บหนึ่งครับผมโอ้โหยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตอนนี้ ไหนดูซิปั๊บเป็นยังไงกันอุ้ย30 บาทเอ้ย31 30 บาทครับผมมงกุฎออกแล้วมันจะได้เท่าไหร่กันเอ่ยฮะ100 140 150 160 200หรือเปล่าถึง200แน่ๆฮะ225 บาทครับผมโอ้โห มาแล้วว่ะมาดีว่ะมาดีว่ะแป๊บหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมฮะ ไปเลยไปครับผม ผมจะกะว่าจะเอาสัก ถึงหมื่นอ่ะนั่นก็ถึงแสนไปเลยท่านผู้ชมมาพูดมันเว่อร์ๆครับผมให้ <laughs> ไม่ครับผมล้อเล่นฮะผมล้อเล่นนะท่านผู้ชมครับผม แต่ก็ในใจก็อยากได้อยู่นะแต่เขาจะให้หรือเปล่าเถอะ โอเคนะตอนนี้ เวลาเล่น ตอนนี้ผมอยู่ที่ประมาณสัก ไม่ big win แตกครับผมโอ้โหเดี๋ยว big win แตกเหรอ ใจเย็นดิเมื่อกี้กำลังจะอธิบายเกมให้ท่านผู้ชมฟังเลยโอ้โหต้องการอะไร big win ดันมาแตกซะได้ครับผมท่านผู้ชมฮะได้ตั้ง300 บาทครับผม โอเคปรับ bet ขึ้นนะผม75 บาทฮะ ไปเลยโอ้โห ตอนนี้งบประมาณมีอยู่ 1,800 นะถ้าผมกดไปแล้วกดไปแล้วเหลือได้ตั้ง 2,000 ครับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่แล้วก็ได้บาร์3ตัวมานะฮะโอ้โหได้เท่าไหร่นะ ได้100 140 150 170 180 187 บาทครับผมท่านผู้ชมครับ โอเค ได้187 บาทในการ bet 75 บาทครับผม เมื่อกี้ big win ยังอุ้ยโอ้โหแล้ว big win แตกอีกหนึ่งรอบครับผม big win แตก ในการ bet ไปเขาเรียกว่าอะไร bet 75 บาทแล้ว big win แตกมันก็ต้องได้เยอะแล้วสิได้750 บาทท่านผู้ชมครับ โอ้พระเจ้าจอร์จผมกูปรับ bet ขึ้นสุดเลยมาท่านผู้ชมอะท่านผู้ชม ผมโลภแล้วผมโลภแล้วท่านผู้ชมอะ ไปปั๊บ ยังไงดูซิยังไง มันเป็นยังไงกันแน่ อุ้ย ถ้ายังเงียบอยู่ปรับ bet ลงนะ โอเคครับท่านผู้ชมฮะปรับ bet ลงครับผม โอเค ไหนดูสิ อุ้ย โอ้ดีแล้วปรับ bet ลงเนี่ย โอ้โหแล้วโอ้โหได้โพดำมานะครับผม โอเค ปรับ bet ขึ้นแล้วก็ไปต่อครับผม ยังไงสิ ถ้ามันดูท่าจะไม่ดีก็ให้ปรับ bet ลงนะท่านผู้ชมครับ ง่ายๆครับผมเทคนิคของผมเอามาฝากของวันนี้ก็คือถ้ามันจะเสียก็ให้ปรับ bet ลงครับ เช่นแบบ เล่นกดมา5ครั้งไม่ติดสักครั้งเนี่ยปรับ bet ลงได้เลยยังไงก็ไม่แตกแน่นอนฮะ ปรับ bet ลงสุดเลยมันจะแตกให้กูป่ะมันไหนดูสิ โอเค งบประมาณมีเท่าไหร่นะตอนแรก 1,800 ป่ะ 1,800 หรือ 1,700 นี่แหละท่านผู้ชมเนี่ยแต่ตอนนี้ผมได้ไปแล้ว 2,000 ท่านผู้ชมผมจะเลิกเล่นตอนไหนก็ได้ฮะ แต่ขอโบนัสเกมโบนัสเกมอีกขอรางวัลใหญ่อีกสักครั้งหนึ่งก็พอฮะแล้วผมจะเลิกครับผมท่านผู้ชม มารุ้นช่วยกันนะครับ ไหนดูไหนดู ลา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  ตอนนี้นะโอ้โหโคตรเงียบอะท่านผู้ชมฮะ ปรับต่ำสุดเลย ปรับต่ำไปก่อนท่านผู้ชมฮะถ้ามันอย่างเงี้ยปรับต่ำไปเลยแนะนำฮะ ถ้าเมื่อกี้ผม bet ถึง100นะผมหมดตูดแล้วนะตอนเนี้ย โอ้โหท่านผู้ชมครับ โหมันกะไม่แจกเลยเนี่ย โอ้โหแล้ว big win แตกเป็นรอบที่3ครับผมโอ้โหสุดยอดฮะวันนี้ big win แตก3รอบอีกแล้วอ่ะแต่ก็ได้3บาทครับผมท่านผู้ชมฮะ bet ขึ้นก่อนแป๊บนึง โอเคไป bet ไปที่10บาทครับผม นี่เทคนิคไล่ bet ด้วยนะตอนนี้ใช้หลายเทคนิคมากเลยผมอะ ปั๊บ โอเค เฮ้ยได้เปล่าอุ้ยมาดีวะมาดีวะ ปรับไป100นึงสิ เอาชิบหาย เฮ้ยใจเย็นไอ้สองไอ้สอง ไอ้สอง ไป อุ้ย ชิบหายแล้ว มันกะไม่แจกเลยท่านผู้ชมฮะมันเอา big win มาล่อครับผมท่านผู้ชมฮะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหโพดำแล้วเมื่อกี้ไพ่น่าจะสลับเนาะ โอเคไป โอ้ โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ยได้โอ้ไม่ได้แบบได้หลามตัดมาปลอบใจครับผม แต่ก็ยังดีครับ อุ้ยโอ้โหได้โพดำมาอีก สี่ดอกครับผม ก็ว่าก็ยังดีอ่ะก็ยังดีอยู่นะ โอ้ยได้มา40 บาทครับผมโอ้โห ก็ยัง เริ่มมาละเริ่มมาละ ไป ปึ๊บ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 ชิบหาย ไล่ bet เทคนิคไล่ bet ของผมก็คือ เนี่ยพอกู bet เป็นร้อยมึงก็ไม่แตกให้กูไง ไอ้บ้าเอ้ยอุ้ยแล้วโจ๊กเกอร์ออก1 ครั้งครับผมออกแล้วเลย10 บาทแล้วก็ respin 1 ครั้งครับผมท่านผู้ชมมาโดยการ bet ไปอยู่ที่20 บาทครับผม โจ๊กเกอร์เข้าตอน bet 20 บาทแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยท่านผู้ชมครับ โอเค อุ้ยโอ้โหแล้วก็ได้โพดำ มา30 40 50 50 50 60ถึง100หรือเปล่าถึงได้แค่80 บาทครับผมท่านผู้ชมครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอพอแค่นี้นะครับเพราะผมรู้สึกว่าถ้าเล่นไปมากกว่านี้เจ๊งแน่นอนนะท่านผู้ชมครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วผมก็ขอฝากช่องวัยรุ่นอิตาลีไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม